เปิดลิสต์ 5 นางเอกช่อง 7 ลาออกเป็นอิสระผันตัวเล่นบทแรงเรียกได้ว่าหากพูดถึงนางเอกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ต้นๆของช่องหลากสีนั้นใครหลายคนก็พอจะนึกภาพออกว่ามีใครกันบ้างและแน่นอนว่านางเอกแต่ละคนนั้นมีความสามารถมากมายไม่เพียงแค่เล่นบทเป็นนางเอกเท่านั้นแต่ก็น้อยครั้งนักที่เราได้เห็นนางเอกช่องหลากสีพลิกบทไปเล่นอย่างอื่นนอกจากบทนางเอกยกเว้นแต่ว่านางเอกคนนั้นผันตัวเป็นนักแสดงอิสระถึงจะได้เห็นบทหลากหลายมากขึ้นโดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผ5นางเอกตัวท็อปช่องหลากสีที่ตอนนี้ผันตัวเป็นอิสระและได้เห็นการแสดงบทแรงมากขึ้นจะเป็นใครกันบ้างนั้นมารับชมพร้อมกันเลยค่ะเริ่มกันที่คนแรกนั่นคือนางเอกเบอร์ต้นอย่างนุ่นวรนุชที่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ออกช่องมาก็ได้รับบทหลากหลายโดยหลังจากผันตัวเป็นนักแสดงอิสระก็ได้จับละครเรื่องแรกกับช่องน้อยสีในละครทองเนื้อเก้ารับบทลำยองที่ลบคำสบประมาททุกคนได้ทั้งหมดพลิกรับบทแรงร้ายจนกลายเป็นปรากฏการณ์ลำยองฟีเวอร์เป็นกระแสที่ใครก็พูดถึงไปทั่วโลกอีกด้วยนั่นเองต่อมาคนที่สองนั่นคือกรีน อัษฎาพรที่เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวช่องหลากสีที่พอเป็นอิสระนั้นก็พลิกกลับมารับบทนางร้ายที่ต้องบอกเลยว่าคนดูอินมากจนได้รับคำชมมากมายต่อมาคนที่3คือนางเอกสาวสวยพิม พิมประภาตั้งประภาพรที่แม้ภาพลักษณ์จะเป็นสาวสวยหน้าหวานที่ตอนอยู่ช่องก็รับบทนางเอกมามากมายแต่เมื่อผันตัวเป็นอิสระแล้วนั้นก็พลิกมารับบทแรงกว่า3เรื่องติดแล้วของปีบอกเลยว่าท่าทางเธอจะมาสายนี้ซะแล้วต่อมาคนที่4นั่นคือนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่หลังออกจากช่องมาเป็นอิสระเธอเองก็ได้บทหลากหลายเช่นกันโดยเฉพาะบทก้านแก้วนั่นเองและคนสุดท้ายเป็นนางเอกที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือสาวจักรจันทร์อำคำสิริที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากผันตัวเป็นอิสระเธอก็ได้รับบทหลากหลายและเป็นที่จดจำของแฟนละครได้มากมายเช่นเดียวกันทั้งนี้เองโผดังกล่าวก็มีแฟนละครเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิยกเว้นใหม่ดาวิกาละครที่ดังเป็นกระแสไม่ใช่แนวร้ายๆแรงๆแม้ตอนที่เล่นที่ช่อง7ยังไม่เคยเล่นร้ายๆแรงๆอยากเป็นกระแสต้องเล่นบทแบบนี้ปกติครับนานๆทีจะมีบทคุณภาพแบบใหม่วันทองมากระแสแบบไม่ต้องร้ายๆแรงๆซึ่งยากมากในยุคนี้ช่องเดิมอยู่ในป่าไปแล้ว 80% สงสารดารามากไม่ใช่นักแสดงทุกคนต้องรับบทแรงๆเพื่อดังเชื่อว่าทุกอย่างมีจังหวะเวลาของมันแต่ละครไทยเรื่องที่ดังชุบชีวิตนักแสดงอิสระหลายคนเป็นต้น